ก็โอเควันนี้มาสบายๆมาทักทายให้เรายัง ไม่ลืมโยคะ ให้เรายังโอเคกับการฝึกโยคะตอนนี้คนก็เริ่มกลับมาถ้าเขายังไหวอยู่หรือเขายังมีใจ มีบุญสัมพันธ์กับการฝึกโยคะเขาก็ยังจะมาฝึกโยคะ มีบุญสัมพันธ์มีบุญสัมพันธ์กับผู้ใดก็ไปฝึกกับผู้นั้น มันเป็นเรื่องที่เคยทำบุญร่วมกันมาก่อนเมื่ออดีต เนาะหรือว่าเราจะสร้างบุญใหม่ เราจะสร้างบุญใหม่คือจะสร้างให้ตัวเองแข็งแรงแล้วก็หาอะไรที่เราสะดวกบุญใหม่บุญเก่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องของอดีตเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วเราไม่เห็น แต่ปัจจุบันเนี้ยเราก็หาอะไรที่เราสะดวกที่สุดสำหรับตัวเราเดินทางมาสะดวกราคาเหมาะสมสถานที่ที่เป็นมีความรู้สึกว่าพึงพอใจเพื่อที่จะมาทำให้ตัวเองมีสุขภาพที่ดี เพราะว่าหลายๆคนก็จะบอกว่าฝึกโยคะอยู่บ้านมันก็มีคลิปมีวิดีโอมีอะไรเยอะแยะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่มีแรงจูงใจ ที่จะ ทำให้เราฝึกโยคะได้อย่างต่อเนื่องเท่าที่ครูเห็นนะคะก็คือมันไม่มีแรงจูงใจพอที่จะทำให้เราฝึกโยคะได้อย่างต่อเนื่องเพราะ มันจะมีความขี้เกียจแอบแฝง เป็นไหมคะครูเองยังเป็นเลยถ้า ถ้าอยู่บ้านแล้วให้มันมีเรื่องอื่นให้ทำอะเยอะ การที่จะปลีกตัวออกมาฝึกโยคะฮะเหนื่อยและเมื่อยและนั่ง เหนื่อยและ มีธุระอ่านนึกขึ้นได้เดินไปทำไอ้นู่นพอทำไปนู่นไปทำตรงนี้ไปทำตรงนี้ไปทำตรงนั้นมันก็จะหยุดการฝึกโยคะที่ไม่ต่อเนื่องแต่ถ้าหากว่าเราได้มาฝึกโยคะในคลาส ครูจะเป็นคนนำเราไม่ต้องคิดท่าเองว่าเราจะต้องไปแบบไหนยังไงมีคนรอบๆข้างเป็นผู้ที่จะกำกับตัวเราทางอ้อม หลายคนมีจริตไม่เหมือนกันทางอ้อมก็คือมันจะต้องรันในเมื่อครูให้ไปเรื่อยมันเป็นซีรีส์ที่มันโอเคมัน counter pose กันอยู่ในตัวอยู่แล้วในการฝึกโยคะ ในแต่ละครั้ง มันจะต้องได้ความแข็งแรงหรือความสมดุลที่สมดุลแล้วก็ได้ท่าหลักๆที่เราควรจะต้องทำในชีวิตประจำวันเพราะเขาเป็นกล้ามเนื้อมัดหลักที่จะต้องเพิ่มความแข็งแรงความยืดหยุ่นที่พอดีและเหมาะสมแล้วก็กระตุ้นต่อมน้ำเหลืองในมุมต่างๆในตัวเราเพื่อให้เรามีสุขภาพที่ดี อันนี้คือประโยชน์ของการฝึกโยคะในคลาสในภาพรวมอันนี้มันเป็นสไตล์ของแต่ละครูแต่ละท่านที่ไม่เหมือนกันมันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกแล้วแต่จริต นะคะ ก็มาฝึกเนี่ยมีเพื่อนมีครูมีครูเป็นคนนำมีเพื่อนที่อยู่รอบๆข้างหรือจะคนเดียวก็ตามแต่ก็จะรู้สึกว่ามันจะต้องไปให้จบ แล้วมันก็ครบภายเวลาหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง โดยที่เราจะได้มุมนั้นบ้างมุมนี้บ้างมันไม่ได้เป็นอะไรที่ซ้ำๆเหมือนเดิมทั้งหมดในการฝึกโยคะในทุกๆครั้งจะมีความต่าง แล้วก็มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมเท่าที่ครูดูโดยภาพรวมๆมนุษย์เป็นสัตว์สัตว์สังคมที่ต้องการการยอมรับ ต้องการเพื่อน บางครั้งอยู่บ้านมันก็ปลีกวิเวก มันก็ดี มันก็สงบ แล้วมันก็โอเคไปในอีกมุมหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าเรามีโอกาสได้ออกมาเจอเพื่อน มีการพูดคุยชอบในสิ่งสิ่งเดียวกัน คือฝึกโยคะ ออกกำลังกาย แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดในมุมมองทุกอย่างมันไปได้ มันจะมีความรู้สึกว่าลึกๆ มันจะมีความรู้สึกว่ามีความแฮปปี้อยู่ในนั้น อยู่บ้านประมาณนึง ออกมาฝึกโยคะบ้าง ไปซื้อของไปธุระ เพราะว่าชีวิตส่วนใหญ่คนที่มาที่นี่คือคนที่อยู่ในเมือง จะมีพี่อยู่คนหนึ่งที่เขาเคยอยู่แถวนี้ แต่ปัจจุบันเขาก็อยู่ออกไปทางพุทธมณฑล แต่ก็เขาก็ยังมา ก็ถือว่าได้มารำลึกความหลัง เนาะ มันไม่ ไม่มีใครแก่เกินกว่าที่จะมาฝึกโยคะได้ นอกจากว่าคุณเยอะมากแล้ว เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ กว่า แล้วคุณไม่เคยออกกำลังกาย คุณไม่เคยฝึกโยคะเลย คุณมาคัดรวมไม่ได้ แต่ถ้าคุณเคยมีพื้นฐานมาในระดับหนึ่ง อาจจะฝึกมาแล้วก็หยุดไป แล้วก็มาฝึก หรืออะไรก็ตาม มันหกสิบกว่าใกล้เจ็ดสิบมันก็ยังได้อะถึงจะแรงเริ่มต้นหยุดไปนาน แรงมันตกแรงมันหาย แต่คุณก็ค่อยๆกลับมานับหนึ่ง อย่างน้อยที่สุดรู้สึกสบายตัว อย่างน้อยที่สุดคุณเคยฝึกมาแล้ว คุณรู้ลิมิตของคุณ คุณเคยฝึกมาแล้ว คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไร อันนี้จะค่อนข้างง่าย แต่ถ้าบางคนว่าหนูจะไหวไหม ก็อายุยังนิดเดียว อายุยังนิดเดียว อายุยังคำว่านิดเดียวของครูก็คือสามสิบกว่า นี่ถือว่ายังนิดเดียว ถือว่ายังนิดเดียว ห้าสิบยังโอเคอยู่เลย เพราะฉะนั้นมีพี่ที่เขาอายุเข้ามาฝึกโยคะตอนหกสิบกว่านะ ปัจจุบันนี้เขาก็เจ็ดสิบกว่า เขาก็ยังเล่น เขาก็ยังดู ดูโอเคอ่ะ ยังแข็งแรง ทำนู่นทำนี่ได้สมองเปิด ตื่นตัวสดชื่น กระฉับกระเฉงว่องไว สมวัยหรือดีกว่าวัย ดีกว่าคนอื่นทั่วๆไป อันนี้คือสิ่งจากที่ครูเห็น มันได้ประโยชน์จากองค์รวมจริงๆพูดได้ยาวก็คือบอกว่าโยคะดี แต่ถ้าคุณไม่สามารถมาตรงนี้ได้นะ คุณฝึกแถวบ้านใกล้ๆบ้านของคุณก็ได้ แต่ถ้าคุณฝึกตามคลิปคุณก็เลือกดูนิดนึง หรือจะดูของคลิปที่ครูทำเอาไว้ก็ได้ ครูก็จะมีลงไว้ในช่องของโยคะมนัสนันท์แอสสีลมนะ หนึ่ง หนึ่งช่อง แล้วก็ช่องสุขภาพดีบายโยคะวันละหน่อย อันนั้นอีกหนึ่งช่อง บางอันก็ทำไม่นานแล้ว แล้วก็หยุดไป แต่เนี้ยเริ่มกลับมาทำใหม่บ้างแล้วอันนั้นน่ะครูจะทำแบบจะรู้สึกผิด ถ้าหากว่าเราทำแล้วเราทำ counter pose ไม่พอ หรือคุณทำแล้วมันไม่ครบ คนฝึกแล้วเขามีเอฟเฟกต์ตามมา รู้สึกลึกๆ ถ้าเรารู้แล้วเรายังทำเนี่ย มันคือคำว่าผิดบาป แต่ถ้าคุณไม่รู้แล้วคุณทำก็จบไปไม่มีอะไรเนาะ เรามาฝึกโยคะเพื่อสุขภาพ เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีไปมีกลับมีคำว่า counter pose ผสมกันอยู่ในการฝึกในแต่ละชุดท่า นะคะ โยคะส่วนใหญ่โดยทั่วไปอ่ะถ้าเรายังไหวเนี่ยมันจะต้องมีทั้งยืน มีทั้งนั่ง ทั้งนอน นอนคว่ำนอนหงาย นอนตะแคง เอนซ้ายเอนขวาก้มหน้า ก้มหน้าเอาหัวลงต่ำศีรษะขึ้นสูง บิดซ้ายและบิดขวาต้องครบวงจรถึงจะได้ alignment หรือในมุมที่จะได้ ได้กับสุขภาพที่ดีสำหรับเรา สุขภาพที่ดีนะ ถ้าคุณมีสุขภาพที่ดีคุณจะรู้ได้เลยว่า ใจคุณมีความสุขได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม ถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพเนี่ย คุณจะรู้เลยมีอยู่ช่วงหนึ่งครูเจออะไรบางอย่าง หัวสมองอื้ออึงเหมือนคนโง่เลยอะ เข้าใจเก็ตเก็ตและเข้าใจเป็นเหมือนประมาณคนสักอายุสักเจ็ดสิบกว่าขนาดนั้นเลย แต่ตอนเนี้ย แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่ดีขึ้นมาเป็นปกติเป็นครูหน่อยคนเดิมที่มีแรง มีแรงขับ มีแรงผลักดันที่จะ active กลับมา ทำงานได้เป็นปกติ นะคะ สร้างสรรค์เพื่อสุขภาพที่ดีของเราจะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ที่เราจะได้จากการฝึกโยคะ โยคะไม่ใช่แค่การยืดเหยียดที่จะให้ร่างกายแข็งแรง แต่ครูจะเสริมในเรื่องการใช้กล้ามเนื้อเข้าไปด้วย เพราะว่าครูก็วัยห้าสิบกว่าแล้ว ณ อายุเท่านี้เข้าใจและและรู้ซึ้งถึงคำว่าควรที่จะต้องทำยังไงให้มีสุขภาพดี มันเหมือนตอนที่เราอายุสักสามสิบกว่า ตอนเริ่มสอนโยคะใหม่ๆ เราจะยังไม่เข้าใจถึงคำว่าทำไมเราต้องทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง ทำไมฉันจะยืดเยอะๆไม่ได้ ตอนนั้นยังไม่เข้าใจณมุมนั้นยังไม่ได้เจอบางอย่างกับตัวเอง แต่ว่าณตอนนี้สอนโยคะมาเรื่อยๆจนกระทั่งตอนนี้ห้าสิบกว่าแล้วเนี่ย รู้แล้วอ๋อถึงวัยแล้ววัยทอง ถึงวัยแล้วถ้ากล้ามเนื้อเราไม่แข็งแรง โครงสร้างข้อต่อ ระยะยาวๆเราจะมีปัญหาแน่นอน เพราะพื้นเดิมของครูเป็นคนที่ เสื่อมสึกหรอง่าย เหมือนจะดูว่าเป็นคนตัวใหญ่ แต่ เป็นคนที่ข้อต่อไม่แข็งแรง จะมีปัญหาก็คือข้อต่อถ้าเราใช้ร่างกายไม่ถูก ใช้ร่างกายแบบผิดแล้วยังฝืนทำ มันจะเกิดเอฟเฟกต์เร็วมาก เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่บอกว่าร่างกายอย่างครูเนี่ยเสื่อมสึกหรอเร็ว มันก็เหมือนภูมิต้านทานของคนที่บางคนมียีนที่แข็งแรง มียีนที่ซ่อมแซมตัวเองได้ดี ใช้ชีวิตเน่าๆ กินเหล้าสูบบุหรี่ นอนดึก ไม่นอน มากๆ เยอะๆ กับอีกคนหนึ่งใช้ชีวิตเหมือนกัน พื้น พื้นร่างกายฐานไม่เท่ากัน อีกคนหนึ่งแข็งแรงใช้ชีวิตเน่าๆใกล้เคียงกันเลย อีกคนหนึ่งอ่ะแย่ คนที่แข็งแรงร่างกายที่ซ่อมแซมมียีนแข็งแรงอยู่เป็นทุนเดิม โครงสร้างกระดูกทุกอย่างในร่างกายเขาก็ใช้ชีวิตเน่าๆเน่าไปเนี่ย กับอีกคนหนึ่งเน่าๆอ่ะเดือนหนึ่งปีหนึ่งอาจจะแย่แล้ว แต่คนนี้อาจจะสามปีสี่ปียังอยู่ ยังแข็งแรงยังดำรงอยู่ แต่ว่าสุดท้ายมันก็ลงเหมือนกัน แต่ครูเป็นคนที่ สมมติว่าทำอะไรที่ไม่โอเคกับร่างกายจะรู้เลยว่ามันมีเอฟเฟกต์อย่างข้ออักเสบ ข้อระบม เจ็บ หรือรู้สึกขา มีอยู่ช่วงคือสมมติถ้าสอนโยคะแล้วไม่พยายามทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง ไปพร้อมกับการสอนโยคะที่จะให้นักเรียนทำตามได้ด้วยเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ กล้ามเนื้อ ของ ของขาเนี่ยมันเป็นเหมือนกับคนเรามันมีข้อบกพร่อง สำหรับครูเนี่ยมีข้อบกพร่องประจำตัวของครูคือขากล้ามเนื้อขาไม่แข็งแรง ขาเหมือนจะขายาวแต่กล้ามเนื้อโดยเฉพาะขาด้านในไม่แข็งแรง กล้ามเนื้อมันไม่ได้เฟิร์มกระชับ เพราะว่าการตั้งค่าโรงงานหรือว่าตั้งแต่ท้องแม่เนี่ย ความสมบูรณ์ตรงนี้มันมีน้อย พอนะปัจจุบันอายุเท่านี้ถ้าสอนโยคะแล้วไม่มากลับทำให้กล้ามเนื้อขาหรือสะโพกหรือเข่าเฟิร์มกระชับ เน้นๆกับนักเรียน ครูร่างกายครูก็จะถอย รู้ได้เลยว่าถอย แต่ว่าพอกลับมาทำให้เขาแข็งแรง เราก็จะรู้เลยว่ากล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันก็ค่อยๆดีขึ้นมาชัดเหมือนกัน แต่อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่บอกได้อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเรามีข้อบกพร่องอะไรติดตัวของเรามา เขาเรียกว่าข้อจำกัด ที่เราจะต้องหมั่นเติมเสริมลงไปเนี่ย เราจะต้องทำสม่ำเสมอ คนที่ก็ เพื่อที่จะเสริมให้ให้ให้ตรงนี้มันแข็งแรงแล้วมันโอเคกับเรายาวๆ เพราะถ้าเราเผลอไผลแล้วเราก็ปล่อยไหลไปมันจะกลับไปสภาพตั้งต้นคือนับหนึ่งคือสภาพที่ มุมนั้นข้อบกพร่องที่ไม่โอเคอยู่ มันไม่เหมือนกับคนที่เขาไม่มีข้อบกพร่องณจุดนี้ สมมติขาขาของบางคนเขาเป็นคนที่กล้ามเนื้อขาเข่าเขาแข็งแรงเขาโอเคอยู่แล้ว มีการทำงานของกล้ามเนื้อที่ที่โอเคนั่นปึ๊กขาเข่าเขาก็จะยังแข็งแรงเขา เขาไม่ต้องทำอะไรมากนักกับขาเข่า ของเขาก็ยังโอเคแต่พอเขามาทำเนี่ยเขาก็จะเฟิร์มแน่นฟิตแข็งแรงดี เขาทิ้งไว้สักเดือน สมมติว่าเดือนหนึ่งเขาจะเริ่มอ่อนแอเดือนหรือสองเดือนเริ่มอ่อนแอเริ่มไม่โอเค แต่ถ้าคนที่มีข้อบกพร่องขาไม่แข็งแรงคุณทำให้เขาแข็งแรง firm ในระดับหนึ่งพอคุณปล่อยตัวคุณเอง คนอื่นเขาอาจจะสองเดือนเราประมาณสักสองอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนเราจะเริ่มเอฟเฟกต์เริ่มมาแล้ว อ่ะอันนี้เราจบให้เราเข้าใจร่างกายตัวเราเองคุณฟังแล้วคุณลองกลับไปสำรวจแล้ว พิจารณา หรือลองสังเกตตัวเราตัวเราเองเพราะว่าคนฝึกโยคะทุกคนมี skill ที่เพิ่มขึ้นมาจากมนุษย์ธรรมดาทั่วไป ช่างสังเกต ช่างสังเกตสังเกตตัวเอง มีอะไรเกิดขึ้นคิดวิเคราะห์โดยอัตโนมัติโดยอัตโนมัติเป็นทุกคน แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งของการฝึกโยคะที่ครูว่า มันก็เป็นอะไรที่ค่อยๆค่อยๆซึมซับในตัวบุคคลแล้วค่อยๆติดตัวเราก็คือจะเป็นคนที่ บางครั้งชอบ โอเคมีสังคมชอบสังคมบ้างในระดับหนึ่งแต่บางครั้งก็จะอยู่เงียบๆคนเดียวทำอะไรคนเดียวได้โดย รู้สึกฉันก็โอเค เท่าที่ดูนะจากหลายๆคนก็เป็นอย่างนี้นะ ไม่ใช่ว่าใจเหงาแล้วอยู่คนเดียวไม่ได้ฉันเหงา ฉันจะต้องมีเพื่อนทำอะไรฉันจะต้องมีเพื่อนตลอดไม่นะคนฝึกโยคะพอถึงจุดหนึ่งแล้วจะค่อยๆปรับเปลี่ยนเป็นว่าทำอะไรคนเดียวก็ได้ ไปช้อปปิ้งคนเดียวได้อยู่ห้องคนเดียวได้ มีกลุ่มมีเพื่อนก็มีสังคมมีเพื่อนได้แต่พอถึงเวลาก็กลับมาอยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุข อันนี้มันเป็นผลซึมซับจากการฝึกโยคะ ด้วยนะ มีผลมากๆจากการฝึกโยคะ โอเคค่ะวันนี้ในเมื่อเราครูร่ายยาวในเรื่องของกล้ามเนื้อของขา ก็จะมาทำให้กล้ามเนื้อขาและสะโพกแข็งแรง มากน้อยทำตามความเหมาะสมเท่าที่คุณมีเวลา อายุประมาณหนึ่ง สี่สิบอัพส่วนใหญ่ สี่สิบ อัพขึ้นไปถ้าคุณไม่ทำให้กล้ามเนื้อของคุณยังโอเคอยู่กล้ามเนื้อคุณจะ จริงๆประมาณ สามสิบ ก็เป็นแล้วว่ากลไกธรรมชาติ กล้ามเนื้อจะสลายหายไปโดยธรรมชาติ ไปดูคุณไปดูพ่อแม่ปู่ย่าตายายของคุณได้เลยว่าพอยิ่งเขาอายุมากขาเขาจะลีบเล็กลง ลีบเล็กลงจากที่คนขาอวบๆใหญ่ๆน่องโตๆจะเป็นคนที่น่องลีบๆเล็กๆอย่างหนึ่งก็คือกล้ามเนื้อสลายอีกอย่างหนึ่งก็เป็นผลจากกระดูกสันหลังหรือเส้นประสาทจากหลังที่สัมพันธ์กับขาเข่า เอาละเสื่อมตามวัยเสื่อมตามสภาพชะลอและทำให้ร่างกายแข็งแรง ขาชิดถีบส้นเท้า นะคะ เอามือขวาคว่ำยืดเอามือค้ำก็ได้นะคะ แล้วอยากจะให้ขาล่างงอขาบนถีบส้นเท้าตึงๆกระชับท้องเข้ามา เวลาหายใจเข้านะคะหายใจออกให้คุณกระชับท้องแล้วคุณยกขาขึ้นมาหนึ่ง สองช้าๆนะคะเท้าตรงเหมือนคุณยืนอยู่ที่พื้น นะคะแล้วคุณยกอาจจะไม่ต้องสูงมากแต่ให้เห็นกล้ามเนื้อด้านข้าง และสะโพกและหน้าท้องทำงานร่วมกัน ถ้าคุณยกคุณมีปัญหาหลังคุณยกแล้วคุณขยับคุณเจ็บคุณอาจจะยกขยับนิดเดียวให้กล้ามเนื้อได้ทำงาน ข้อแม้และโครงสร้างของพื้นฐานของมนุษย์ของโครงสร้างแต่ละคนไม่เท่ากัน ปรับให้เหมาะสมกับตัวเรานะคะ แล้วก็หนึ่งค่ะ ถีบส้นเท้าครูทำกลางๆคือสูงกว่าสะโพกนิดนึงแต่ว่าจะไม่ได้สูงเตะเตะแล้วคุณเหวี่ยงแล้วคุณใช้ข้อสะโพกครูอยากให้คุณใช้ กล้ามเนื้อด้านข้างกล้ามเนื้อสะโพกและกล้ามเนื้อหน้าท้อง สามนะคะยกโฮไว้นิดนึง สี่ค่ะ คุณทำใหม่ ห้าทำสองสามครั้งเมื่อยคุณเปลี่ยนข้างได้เลยแล้วคุณก็กลับมาทำซ้ำแล้วคุณจะค่อยๆทำได้ดีขึ้น หกค่ะ เจ็ดค่ะ แปดค่ะ เก้าค่ะ สิบขาซ้ายถีบมือขวาลงวางพื้นเลยนะคะมือซ้ายทำมือลูบถ้วยกระชับช่องท้องแล้วยก ยกให้คุณให้คุณใช้ลำตัวหรือเอวด้านข้างสะโพกขาเข่าชัดห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะและคลายเปลี่ยนข้างนะคะทำซ้ายก็ต้องทำขวา ทีนี้คุณลองสังเกตตัวคุณเองว่าขาซ้ายกับขาขวาของคุณแข็งแรงเท่ากันไหม ถ้า ขา ขวาของคุณแข็งแรงน้อยกว่า ถีบขาตึงนะคะ นิดหนึ่ง แล้วเฟิร์มนะคะแล้วคุณก็ยก เท้าไปข้างหน้าหนึ่งค่ะ สอง โดยมาตรฐานทั่วไปส่วนใหญ่ขาขวาไม่ค่อยแข็งแรง สาม สี่ หายใจควบคู่กระชับหลุดบ้างอะไรบ้างถือว่าปกติห้า หก เจ็ด แปด เฟิร์มกระชับขากระชับท้อง และสิบครูขอแถมข้างขวาอีกสามครั้ง หนึ่ง สองนะคะ และสามเอามือซ้ายยืดออกไปมือขวาทำเป็นรูปถ้วยกระชับแล้วยกยกให้ลำตัวเหมือนกับรักแร้ลอยแล้วกระชับท้องให้ใช้ด้านข้างมากขึ้นถีบส้นเท้าแล้วรู้ค่ะ ห้าสี่สามสองหนึ่งค่ะและคลาย ยก เอาละค่ะเปลี่ยนข้างกลับเปลี่ยนท่า นะคะทำคู่กันได้ก็ดีค่ะล่างงอยังจะเป็นที่ขาอยู่เหมือนเดิมนะคะแล้วขาซ้ายถีบมือซ้ายจับสะโพกกระชับช่องท้องแล้วคุณวาดขาของคุณเป็นวงกลม จินตนาการวาดขาให้เป็นวงกลม ประมาณหนึ่งแล้วคุณก็ทวนกลับกระชับช่องท้องด้วย กลมหรือไม่กลมเขาก็จะคือไม่เหวี่ยงไม่เน้นว่าเหวี่ยงแล้วก็แกว่งหลังนะไม่เน้นว่าคุณไม่เหวี่ยงแรงคุณไม่ทำเป็นวงกว้างคุณวง แคบๆกระชับท้องแล้วคุณหมุน ให้ใช้กล้ามเนื้อให้เมื่อยไปที่ต้นขาเมื่อยไปที่หน้าท้อง เมื่อยไปที่กล้ามเนื้อสะโพกกล้ามเนื้อไม่ได้ใช้ข้อสะโพกเยอะแต่ใช้กล้ามเนื้อในการหมุน แล้วคุณก็โฮไว้พอคุณได้ปุ๊บสักครู่คุณถีบค้างไว้ ห้า เล็กๆน้อยๆพวกนี้คือการใช้กล้ามเนื้อในมุมที่ลึกๆสี่ สาม สอง หนึ่งค่ะโยคะต่างจากการออกกำลังกาย ธรรมดาทั่วไปอันนี้ก็เป็นท่าเสริมจะไม่ได้เป็นท่าโยคะโดยตรง นะคะแต่เอามาฝึกในคลาสโยคะ แต่ให้คุณหายใจเป็นธรรมชาติใช้ร่างกาย แล้วก็รู้สึกตัว รู้เข้ามาในร่างกายแล้วก็ผ่อนลมหายใจให้เป็นธรรมชาติไม่ใช่ท่าของโยคะ แต่เป็นการออกกำลังกายเสริม ปรับในเรื่องของโครงสร้างไม่ได้เน้นต่อมน้ำเหลืองแต่เน้นการใช้กล้ามเนื้อซึ่งก็เป็นอะไรที่สมดุลในความรู้สึกของครูนะ กระชับช่องท้องแล้วคุณก็วาดขาเป็นวงกลม ขาล่างฐานให้แน่นถ้าคุณเอามือค้ำหัวแล้วคุณไม่ถนัดคุณอาจจะเอาศีรษะวาง แล้วคุณก็วาดเป็นวงกลมนะคะใจรู้อยู่ที่สะโพกอยู่ที่ต้นขา รู้รู้อยู่ที่การหมุน แล้วทวนกลับค่ะ เฟิร์มนะคะยิ่งเมื่อยถ้าคุณเมื่อยคุณทำไม่ไหวคุณอย่าเหวี่ยงแรงคุณอย่าเหวี่ยงวงกว้างจนเกินไป แต่ค่อยๆไปแล้วใช้กล้ามเนื้อให้ให้ร่างกายของคุณค่อยๆมี memory ในการใช้กล้ามเนื้อในมุมที่แตกต่างยิ่งเมื่อยก็แสดงว่ากล้ามเนื้อในมุมนั้นๆของคุณเขายังไม่แข็งแรง โอเค สองท่า ที่จะช่วย ขาช่วยอาจจะไม่ได้ คือช่วยทำให้ขาเข่าของคุณแข็งแรง พอครบแล้วกลับมา ทำอีกนิดหนึ่ง ตอนท้าย ชันเข่าซ้าย ขาขวาวางบนเข่าซ้าย มือสองข้างกางออก นะคะ กดขาเข่าไปด้านซ้าย และหันหน้าไปด้านขวา เท้าวางเลย กดเข่าลง หายใจสบาย อย่าลืมนะคะ อันนี้เป็นท่าโยคะที่จะบิดคลายและปรับสมดุล กล้ามเนื้อไม่เครียด แข็งแรง กระชับอย่างสมดุล ฝึกโยคะกล้ามเนื้อจะไม่ได้แน่นปึ๊กเป็นก้อนเหมือนคนเล่นกล้ามหรือยกเวทเทรนนิ่ง แต่จะมีความแข็งแรงและยืดหยุ่นอย่างสมดุลในตัวเองค่ะ และคลาย เพราะคนที่เขาเพาะกายและให้กล้ามเนื้อเป็นลูกๆเป็นปั้นๆ เขาต้องทำให้กล้ามเนื้อของเขาเครียดเกร็งเป็นก้อน คนและหลักการแล้วแต่ความชอบนะคะ เปลี่ยนข้างนะคะ กดเข่าไปด้านซ้าย กดเข่าไปด้านขวาหันหน้าไปด้านซ้าย สังเกตไหมสองข้างบางครั้งความตึง ไม่เท่ากัน มันก็เหมือนบางครั้งในชีวิตประจำวันเราใช้ซ้ายขวาไม่เท่ากัน เวลายืดคลาย ช่วยปรับสมดุลให้ซ้ายขวา ใกล้เคียงกันมากขึ้น แล้วกลับค่ะ แล้วก็กอดเข่าอีกนิดนึง เอาละ ครบ ทำเล่นๆ แต่ได้ผลจริงๆ กับวันนี้นะคะ โยคะ กับครูหน่อยนะคะ ที่โยคะมนัสนันท์แอทสีลมเซทาวเวอร์ อยู่ใกล้ๆ เชิญชวนมาฝึกโยคะด้วยกัน คุณไม่สะดวกคุณตามตามคลิปนี้ก็ ก็ครบนะ ในมุมหนึ่งของขา โอเคค่ะ พบกันใหม่กับครูหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ